มาสองคนเขาสร้างหนึ่งด้วยพี่
ไป
เฮ้ยไม่เห็นแวบๆข้างหลังข้างหน้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาเกือบขาดไอ้เหี้ยอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยระเบิด
โอ้ย โอ้โหไอ้เกือบตาย
ไอ้เชี่ยสแคปหนังหีสัตว์ อุ้ยกูตาย
<laughs> เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้สแคปนี่เหี้ยจริงสัตว์
เนี่ยผมมองแล้วผลตัวจริงเลยเมื่อกี้ <coughs>
ไหนแบงค์วะ
อยู่ข้างบนป้อมยามสองชั้นหน้ากระดาษ
ป้อมยามสองชั้นหน้ากาลาดเหรอ มันอยู่ตรงนั้นเหรอ
เออ ไม่ไม่ตัวคุณแบงค์อ่ะ
อ๋อ
มันเมื่อกี้ล่าสุดมันอยู่ตรง
ศพ ศพศพมัน
ถังขยะไอ้ห้องน้ำฟ้าอะพี่ล่าสุดที่มันยิงอะ
อืม
อืม พี่เนตไปตรงนั้นสิ
ที่มันยิงแบงค์อะ
ศพศพเพื่อนมันตายตายข้างล่างคอนนอนสองชั้น
อ๋อ แบงค์ดูไลฟ์กูดิ
ดูอยู่
ไหนมึงวะ
แต่ผมตายในผมตายในห้องนั้นอ่ะพี่
อ๋อข้างในเหรอ
อ่าในห้องพี่
เพื่อนมันตายรั้วฟ้าบังใช่ไหม
ใช่พี่
ไม่โผล่วะ จ่า
อืม <coughs>
มึงไปมึงไปล่อมาให้กูหน่อยดิ บันไดมืดอะ
โอ้ เอางั้นเลยเหรอพี่ พี่เกาะพี่ดูกรอบผมไหมกรอบเหลือยี่สิบเนี่ย
เออไม่ต้องก็ได้ เออเออ
เฮ้ยเดี๋ยวไปหลังกาลาดก็ได้เผื่อมันโผล่โอเคป่ะ
ใครพูดใครพูดวะ
พี่มันมี มันมีกาลาดตัวตัวหนึ่งนะ
เออ
หน้ากาลาดอะ
<laughs> มันไม่โผล่เลยอะหน้ากระดาษอะ
แล้วมีใครเล็งประตูหลังกาลาดได้ปะล่ะเดี๋ยวกูเปิดประตูเผื่อมันออกมายัดกู กูจะเปิดประตูแล้วกูก็ไปแอบอยู่หลังรถตู้
ให้จ่าเลย
เล็งได้พี่เล็งได้แต่ยิงโดนไหมอีกเรื่องหนึ่ง
โอเคนะ เออได้ได้
โอเคพี่
การลงทุนมีความเสี่ยงเฮียมา
<laughs>
กูดูพยาบาลชั้นสองให้อยู่
ไปตรงนั้น
แคปเดินมา
ข้ามบอกว่าวะ
โอ้ยเฮียแคปยิงเข้าหัวกูเกือบตาย
โอ้ยดีนะมันไม่โผล่มายิงกูเนี่ยไม่งั้นกูตาย
เฮีย
กูเปิดประตูแล้ว
<laughs> แป๊บนึงพี่ <coughs> วุ่นสแคปอยู่ <coughs> ไม่มีนะ
ตรงนี้ได้อยู่
ที่มันมันไม่ไม่โผล่แล้วว่าไอ้อุ๋ย
โดดออกไปแล้วมั้งพี่อย่างนั้นนะ
ออกเข้าสร้างหนึ่งมาสร้างสอง
อยู่หน้ากาลาด
มันใช่ปะ
ใช่ได้ยินเสียงวิ่งอยู่มันตาย
กำลังไปมีอีกตัวหนึ่ง
จ่าดูให้หน่อยซอกกะหรี่อ่ะกูอยู่ตรงคอนเทนเนอร์
รอบกะลีนะโอเคสักครู่
กูอยู่ในหลุมนะไอโอ
เออ
กะลี
ยิงได้ยิงเลย
กะหรี่นะเดี๋ยวเน็ตแล้ว
ตาย
ตาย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 
เอาเน็ตไปแล้วเน็ตไปแล้ว
สุดยอด
ระวังมีอีกนะ
พี่เบย์วิ่งไปไหนอ่ะเดี๋ยวจะวิ่งคู่จะได้ซ้อนทัน
อยู่ข้างในละ
ในในในพยาบาลเหรอ
พยาบาลพี่พยาบาล
เออ
โอเค
อยู่เดินอยู่ข้างนอก
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวรอยโอ
ผมว่าเพื่อนมันไปซ้ายหนึ่งแล้ว
ไอตัวนั้นน่ะเหรอ
เปิดไปอ่ะ
เออไอ้ข้างบนนั่นน่ะ
มีคนยกปืนทางขวาหลบกันเหมือนมีคนยกปืนหน้ากาลาดอ่ะไม่แน่ใจนะ
เขาป้อม
เออกูก็ได้ยินเสียงอยู่ตอนแรกอ่ะที่ถามว่าโอขยับเปล่าอ่ะ
ใครเน็ต
พี่เน็ตพี่เน็ต
ไม่รู้
พี่เน็ตไปหน้ากาลาด
เอ้ยอุ๋ยวิ่งอุ๋ยวิ่งติดกำแพงเปล่า
พี่เคลียร์พยาบาลก่อนแล้วกัน
ผมเข้าพยาบาลก่อนพี่พี่วิ่งติดกำแพงเหรอ
ไอ้ผี
ตรงไหนวะอุ๋ย
ตู้นอนพี่ตู้ตู้นอนเดี่ยวตู้นอนเดี่ยว
โอเคโอเคโอเคกำลังออกไป
หลังตู้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้มันวิ่งไปหน้ากาลัดวิ่งไปหน้ากาลัดละ
เดี๋ยวผมไปช่วยดีกว่า
ไม่เออ
ลาปัวระวังนะมันจะไปลูกกะลี
ตายตายตาย
สวย
โอ้เกือบเกือบตายกูโอ้ยวิ่งมาตรงนี้แม่งมันยืนอยู่ตรง
ใช่ลาปัวเปล่า
เฮ้ยใครวะเนี่ยพี่เบย์เหรอ
กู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 เออ
ทำไมยก นึกว่าหลุดดูทำท่าดิ
กูใส่ลูก
จะเดินมาแม่งมันหันหน้าจะอันพอดี
แสดงว่าได้ยินเสียงถูกแล้ว
ผมวิ่งมาลูกกะลี
เออว่าได้ยินเสียงอยู่ใครเดินมาเนี่ย
ใครเดิน
ผมอยู่ลูกกะลีพี่
สแคป เป่าม่วงมันยิงไม่ตายด้วยยิงไม่โดน
แล้วก็ ลาปัวป่ะไอตัวเนี้ย
เฮ้ยลูกหมดไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย
มันตายมันตายมันตาย
ตายละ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  โอ้ยนอนพันต่อ
ลองยิ่งกว่าเจอคนอีก
พยาบาลเคลียร์ยังพยาบาลนะ
ไอ้เฮียนี่ด้วย
ยังยังชั้นสองยังไม่ได้เคลียร์
ถ้าชั้นสองมีอุ๋ยน่าจะตายจ่าขึ้นไปเคลียร์อีกรอบก็ได้อุ๋ยนอนพันยาอยู่
ได้
น้อยพี่
ไม่เป็นไร
แม็ก
เฮ้ยมีคนขึ้นมาจากน้ำ
อ๋ออ๋อลืมเลย
อะไรอะไร
โอ้ยเฮียไม่ทัน
นี่โอ้พยาบาลเปิดแล้วข้างหลัง มันทำอะไรอยู่แบงค์
ไม่รู้พี่มันหลบอยู่
หลบอยู่เหรอ
เนี่ยเข้าไปดิ
โดเนทไป
แน่นอน ตายเด็ดไอ้สัส
<laughs> อยู่หน้ากระดาษอะนะ
เออกูอยู่หน้าร้าน
เออ
เฮ้ยลูกย่ามาแตกศพ
เข้าไปแล้วมั้ง
โอ้โหกูเจ็บมากมันตายมันตาย เจ็บสัสๆเลย เจ็บท้องนะดูด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า
ไทยสีตุกสีตุก
เรื่องพยาบาลจะไม่เคลียร์ใช่ไหม
โอ้โหก่อนเลย ก่อนกูเหลือหนึ่ง
แล้วก็เอาดิ
โอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยอุ๋ยตาย
จากไหนอุ๋ย
รถไฟ
รถไฟรถไฟ
ไฟอะไรอ่ะ
รถไฟใต้สไน อุ๋ยอยู่หลัง
ไอ้แบงค์โตกี้กูยืมสไนนะ จะไปเหี้ยฆ่ามัน
เอาเลยพี่
ใจไหน
อุ้ยดิพี่ไป
บนสร้างสามพี่
เอ้ยตรงห้องน้ำจ้ะห้องน้ำฟ้าอุ๋ยนั่งโหลดลูกอยู่ได้ยินเสียงแล้วยกปืนให้เขา
ห้องน้ำฟ้าใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยเหี้ยเอ้า แล้วใครยิงกูนี่
อะไร ไม่มีบรรพชาไม่มีเพื่อนนะ
กูคิดว่าพี่เบ
อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันตายแล้วพี่
อ๋อ
ห้องน้ำฟ้าไม่เห็น
รางรถป้ายสไนอาจารย์ลองดูแถว รางรถไฟป้ายสไนแถวแถวหลังสร้างสามมันอยู่แถวนั้น
แบงค์อยู่ไหน
อยู่ตรงหลุมพี่ หลุมพยาบาล
โอ้เกาะเหลือสิบสี่
ชิดกับรั้วฟ้า อยู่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 ห้องน้ำฟ้า
เห็นละ
แป๊บนึง
อืม
ไม่เป็นไรโอโอโออยู่พยาบาลไว้ก่อน กูเจ็บ
หาเพื่อนพี่
เฮียแม่ง
แป๊บนึงนะ
ก่อนเหลือหนึ่ง
โหลด ไปไหนละ
ห้องน้ำฟ้าหลังห้องน้ำฟ้าแล้ว
พี่เบมไม่มาในกระดาษอ่ะ
เดี๋ยวไปจะไปดูเกาะมันก่อน
ทิ้งเกาะก่อน
ผมกำลังเดินไปนะ จ้ะ
เออ แล้วมันมาไงวะน่ะ
มาจากไอโอแก๊ส
โอเคมันก่อหก
กำลังนั่ง นั่ง
ตายตายตาย
กำลังนั่งโหลดรูปแก๊ปแก๊ป
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวจะ
อืม
แก๊ป
ไปดัม ของ ไปเลย วิ่งวิ่งไปหาแบงค์
เข้ามาแล้วพี่ ตอนแรกเขียวอะ
เข้ามาแล้วตรงไหน โอเค
เดินมามาถึงหลังสร้างหนึ่งละหลังกำแพงสาม
กับพี่โอ
ฝั่ง
อ๋อสแคปเหรอ
โดดเหรอ
อยู่ข้างบนพี่ข้างบนสร้างหนึ่ง ลงเดินลงไปแล้ว
แบงค์อยู่ไหน
มันอยู่ในทางหนึ่ง
พี่โอ
อยู่
จะวิ่งมาเวิร์กนะ
ใช่
โอเค โอเค
วิ่งออกมาแสดงเขียวละ เอ้ยมีสองตัวเนี่ย
แบงค์ แบงค์อยู่ไหนนะ
อยู่ตรงพุ่มเทพพี่พุ่มเทพพุ่มเทพ
โอเคโอเค
คอนเทนเนอร์นอน
โอเค ยิงยิง scav ได้ไหม
อีกระวัง
แบงค์
หึใครอยู่พยาบาลอะ
ไม่มี
กูอยู่กูอยู่ข้างกลาด
มันวิ่งมาเวิร์ก
ไม่พยาบาล
หลังพยาบาลมี
โอเคโอเคโอเค
มันกำลังจะมาเวิร์ก
ตัวตัวกี้ตัวกี้วิ กำลังจะวิ่งลงหลุม
เฮ้ยจิ๊บจิ๊บไม่ได้ดูแล้วนะ
อยู่ตรงอยู่ตรงซอกกะหรี่
เห็นละ
วิ่งลงหลุมไปแล้ว
เห็นละ
หมวกคาวบอย
พี่โออยู่ไหนอะ
อยู่ตรงเวิร์กเลย มันกระโดดอยู่เมื่อกี้ เห็นมันวิ่งอยู่แหละ
ใครยิงวะ
ติ๊บยิง
ไปไป
มีอีก
มันปิ้วปิ้ววะ
อยู่ไหนอยู่ไหน มันอยู่ไหน
อยู่ตรงอ่าหัวมุมไอ้ที่จะไป ทางลูกคู่อะถังขยะหัวมุมอะ
โอเคโอเค
จิ๊บใช้จิ๊บใช้เอฟโฟ
ตายตายมันตาย
จิ๊บใช้เอ็ม โฟร์
น่าจะหมดพี่ถ้ายิงกันครบสามแล้วนะผมยิงหนึ่ง
มีใครย่องตรงหอ
แคป แคปพี่ จ้าเอ๋
อ๋อคนคน ทีห้าพัน
แอบอะไรตรงนู้นนะ
กะมาดักข้างออกเนี่ย เรื่องสามหก
เฮ้ยดูแต่ศพ
เอาให้หมด
หน้ากระดาษ
ฮะ
หน้ากระดาษ
โอเค
ขยะกระเป๋า
มาจากไหน
เราวิ่งกลับไป คนเหรอ
ทนทน
คนคน สองตัว
ขอโทษ
โอ้กูตาย
มันตายมันตาย
เน็ตเข้านะพี่ระวังอย่าเพิ่งไปนะ
อ่าอ่า
กูยิงไปหนึ่งตัว เห็นใส่กอหกมาก็ยิงหน้ากูไอสัตว์
มันอยู่ตรงไหน
มีอีกมีอีก
ตรงไหน
เอ่อเดี๋ยวมันต้องไปตรงขยะกระเป๋าข้างในดูแตกหน้าหน้ากระดาษ อ๋อไอจ่านี่ว่า
อันนี้ผมเอง
หมดแล้วมั้งทั้งนั้นอ่ะ
ผมจะ
อันนี้ใครเนต
จิ๊บ จิ๊บเนตจิ๊บเนตจิ๊บเนต
โอเค
นี่จิ๊บนะนี่จิ๊บนะ
สอง
เออเออเออ
สองตัวไม่ใช่เหรอพี่เวฟ
เออ
สองตัว
เห็นพี่เบลว่าสองตัว เข้ามาแล้ว
เดี๋ยวจะวิ่งไป พยาบาลล่ะ
ผมอยู่คอร์เนอร์สองชั้น
อ่า
อืม วิ่งลงหลุมนะ อุ้ย หลุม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 เลยหลุมเลย
อ่า โอเค
เจพี่เจพี่
พี่ตายเหรอ
หลุมกลางหลุมซ้ายหลุมขวา
หลุมหลุมซ้ายถ้าวิ่งไปส่งพยาบาล
ผมซ้าย ผมเนตไป
กูตายกูตาย คิดว่ามันน่าจะหนีนะ
ลูกไหลพี่
นะ ห้าหก
ตายตายมันโดนระเบิดตาย
โอเค กูเข้ากระดาษแล้ว
คิดว่าสร้างสามมีนะ
มี
เหมือนมันโดนยิงยิงกดกดอยู่เนี่ย
ผมส่องสร้างสามยังไม่เห็นเลย
ใครมาซอกปะ
ผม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 
ไม่รู้
อ๋อ
ผมผมผม
ตกใจหมด โอ้โหโหโห
จ่าอยู่ไหนอ่ะ
ใครใครวิ่งมาหน้ากระดาษวะ
กำลังวิ่งมากระลาดกับจิ๊บกำลัง
หน้ากระดาษ อ๋ออ๋อโอเค
เออพี่พี่อยู่ข้างในกระดาษ
โอเคสแคปเดินมาทางลูกผู้
ผมอยู่ ผมอยู่สองชั้น หน้ากระดาษ
จ้าระวังสแคปนะ มันเดินมา
เอ่ อ
ทางลูกผู้อะ
สร้างสามไม่เห็นนะ
พี่เบย์ไม่มีกระเป๋า แป๊บนะเดี๋ยวไปเก็บพี่เบย์ ลงหลุมในหลุมมีทวงใครวะ
ไม่รู้ยิงเลยพี่
ไม่รู้ยิงเลยพี่
ตายตายตาย
สวย
วัด
พี่โอเก็บเรียบ
เก็บ พี่เบย์โกยเข้า เก็บไปเลยใครเก็บไปเลยตรงระเบิดตัวระเบิดอะเก็บไป
อ๋อ นี่เหรอ โอ้แอดวานะพี่ชอบเล่นไม่ใช่เหรอ
อ๋อเอาตัวโน้ต ไม่ตัวระเบิดดิไปดิตัวไหนไม่รู้
ตัวข้างบนนี่คุณจิ๊บ มีแน่นะตอนนี้
เหี้ย
ตาย
ใครตาย
เข้าบนตึกเปิดไฟใช่
เออ
จริงเหรอ
เออ
โออีกโหด
อ๋อพี่โอ
พี่มาเก็บภาพพี่ไม่ได้ไปช่วย
อุ้ยเข้าไปงั้นเลยคุณแบงค์
อืม มีมีมี
ตาย
อุ้ยเกือบตายมีอีกตัว
กูตายไอ้เหี้ยนี่ไงเก็บภาพไอ้สัส
ตายตายตายมันตายมันตาย
โอ้โห
อุ้ย
มีอีก
ร้อย
อยากตายไหม
มีอีกตายดิ
อยู่ตรงไหน
ตรงลูกกะหรี่แหละไม่ก็ป้อมยามแต่อยู่ตรงตรงนั้นแหละลูกกะหรี่อะ หลังป้อมยามอะติดเลยไม่นอนอยู่ไม่เห็น
เน็ตนะ
เด็ดเลย พร้อมกัน
ดักไปดักโอดักหน้าโอดักหน้าพยาบาลเลย
โอเค <laughs> ตายห่ายังไงนะ
<laughs> วิ่งบนรถเมล์แล้วนะ อุ้ยกูอยู่รถเมล์
ไม่ได้ปา ต้องมี
เฮดไอ
เดี๋ยวปาไปป้อมยามด้วย ปาพี่ปาไปป้อมยามนะ
อ่าอ่า
เออ
เดี๋ยวพี่ดักข้างหน้าก็ได้โอ
อ่าโอเค
มันกรีดแล้วอ่ะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้
โอ๊ยตายอยู่ข้างในพยาบาล
โอ้โห
พยาบาลเราไม่ได้เคลียร์เนาะ
ใช่
บอ
ระวังนะ
อีกแล้วเหรอ
ผมว่าไอ้ตี้นี้มาจากพยาบาล แต่อันเนี้ยใครยิง
นี่ไงอยู่ข้างนอกกูตาย
โอตาย พี่จะถึงเซเว่นละ
ผมอยู่ขวาพี่
เออเออ โอ้เหมือนเดิมปะ
ไป ติดเตียงพี่
ชั้นหนึ่งมันเคลียร์ไปแล้วพี่
ขวานะ
ผมขึ้นสาม
ผมขึ้นสอง
อุ้ยกูตายอยู่สาม
โอ้ยเอา
เฮ้ย
โอ้โห คิดโทษ
มันยิงแม็ก มันลงมาเหรอ
มันออกมาจากประตูใช่มันออกมาจากประตูแล้วยิง
ไม่ลง
โอเค
พี่นึกว่ามันลงมาเอา
คิดเหมือนกันแต่ไม่ได้นี่
อีกแล้วจิ๊บ <laughs> ผมยิงตายไปตัวหนึ่งพี่สอง L
แบงค์แบงค์อยู่ไหนแล้วตอนนี้
ผมอยู่บันไดรถพี่
ได้รถสองเนาะ
ไม่อยู่อยู่อยู่ข้างนอกนะพี่ไม่ได้อยู่ข้างใน
เออ พี่เบย์ไหน
พี่อยู่ห้องเนี้ยตรงข้าม
โอเค
จะปิดประตูจะได้ป่าวะ
โอ้โหจะไปอ้อมไปปิดประตูเนี่ย
I'm sorry เลยว่ะ
ใครยกอะไร
พี่
พี่เบย์เดี๋ยวโอเนตไปตรงกลางแล้วพี่ปิดประตูได้ไหม
เออ
ปิด
ปิดละ
มันอยู่ชั้นสามแล้วพี่
เอาจิ๊บว่องตามออกมาไวยังอ่ะ
อืมเออ
ผมแพ็คแม็กอยู่
ถึงอยากออกมาอยู่ด้วย
มันโดดอยู่
ผมโดดผมโดด
อ๋อ
น่าจะมีมาตัวเดียวหรือมั้ง
ผม ผมขึ้นสองแล้ว
เออ มันนิ่งเลย
มึงเดินอยู่ใช่ไหมแบงค์
ใช่พี่ มันอยู่ระเบียงพี่
อ่า
กำลังเคลียร์สอง
กูว่า
L
กูว่ามีสองตัว
สอง L เคลียร์พี่
พี่มานะ เดี๋ยวไปล่อล่อมันตรงบันไดกลางเลย ไป ระวังฟฟังเสียงเหล็กมันโดดลงด้วยนะ
เออ
อ่าฟังอยู่พี่
พี่เบย์ล็อกไว้นะเพื่อโอยกเนตเพื่อมันวิ่งมา
อ่า ขวา อ๋อโอเดินเหรอ
อยู่ปะ
อยู่ซ้ายไปซ้ายละ
ถอยมา
พี่เจ็บ โอ้โหกูตาย
มันตาย มีสองตัว
มีอีกเปล่าพี่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป
น่าจะมีอีก
เดี๋ยวขึ้นไปเติมผมต้องวิ่งข้ามพี่ไปอ่ะ
ข้ามเลย ข้ามเลยตอนเนี้ยระเบิดมา
อ้าวเชี่ยละอื้อหือเกือบ
เดี๋ยวพี่เน็ตไป โอ้ยกูตาย อืมโอ้เน็ตเฮีย
มา
พี่โอ้ทำไมกระเป๋าน่ารักจัง
อืม
ผมนี่
เอ๊ะใครเข้าตึกไฟไป
เรทเอ็กตลอดเลยเว้ย
เฮ้ย
ใครเข้าตึกไฟไป
ไม่ไม่
ไม่มีไม่มี
ไอ้เฮีย
ออฟฟิศ
มี
เป่าทียี่สิบ
เปิด
ตัวอะไรไม่รู้
คนคนคนแน่นอน
ลงใต้ดินปะวะ
แม่งมันเดินเข้าไปแบบหน้าด้านๆ
เออเดินเข้ามาแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
แต่ไม่ได้ยินเสียงมาเลยนะ
คนกูเห็นกูไม่ต้องยินเสียงกูเห็นมันเลย
จิ๊บก็เห็นเหมือนกัน
ไม่หมายถึง
เออ
มันคุยของอยู่ใครคุยของอยู่
มัน
ใช่
ใต้ดินคุยของอยู่ใต้ดิน
เฮ้ยมันชิลจังวะ
พี่ลงมาแล้ว
ดูแล้วดูเราลงกันมาเลย
ไปอยู่อีกฟากหนึ่งเปิดไฟอยู่ข้างบน
ผมผมผม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยทำไมมันชิลจัง
เฮ้ยไอ้น้อง
อยู่ข้างบนนะ
เฮ้ยมันหล่อเท่อยู่นะมันมีประสบการณ์อยู่นะเนี่ยตอนเนี้ย
ไอ้ไอ้โอ้โหไอ้ไอ้ไอ้แม็กเอาเอาเอาปืนไปเลยเอาปืนไปเล่น
เดินเข้ามาแบบชิลมากเลยอะ
เท่
ไปไปหมดแล้วนะเลิกเลิกอะไรให้หมดไอ้แม็กไอ้แม็กทุกอย่างไป
ได้พี่ได้พี่หมกเลยพี่ถ้างั้นอ่ะ
<laughs> กูเอามาแค่กระเป๋า
กระโดดออกมาแล้วนะ
โอเค
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วนะแม็ก
ได้พี่
เดี๋ยวโดดไปทางสร้างสองไปนิวแก๊ส
อยู่ลานผิดแล้วเฮ้ยคนหรือเปล่าวะน่ะ
ครับเป่าเฉียงใช่ปะ
อ๋อเออ
ไม่แน่ใจป่ะพี่จิ๊บถอยไหมวะจิ๊บ
ใครอยู่ข้างหลังสร้างสามปะ
แบงค์มั้ยไม่รู้ดิ
ไม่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 
ไม่
ตายตัวหนึ่ง
ไป
อยู่ตรงไหนอ่ะ
คนหรือแคปอ๋อ scav พี่ scav scav
ทำเสียงเข้มด้วย
เอออุตส่าห์ชม
เออ ก็ไม่รู้ใครอยู่ในโบกี้บอกมา
พี่
จ้าเอ๋
เมื่อกี้ของฉัน
<laughs> แม็กช้อปปิ้งอยู่
ใช่
<laughs>
เข้าทั้งสามนะ
กำลังไปเวิ้งครับ
พี่เบย์อยู่ข้างสามตรงไหนโซนไหน
ยังไม่ได้เข้าอยู่ตรงรถบรรทุกน่ะ
เอา โอเคผมกำลังเข้าทางห้องอาหาร
อยู่
ห้องอาหารมีพี่
อยู่ฟ้าล้มนะ
โอเค
ห้องอาหาร
โอเค
โอเค
มีนะ
กำลังกลับไป
ไป
ตายปะ
ตายแล้วมันตายแล้ว
เออ
เออ
โอไปเลียแผลก่อน
เออ
เหมือนตัวจะกี้กี้หน่อยพี่
เดี๋ยวเข้าไปดู
เฮ้ย
อุ้ยเนต
เฮ้ยระเบิด
ระเบิดมา
โอ้เจ็บ
เออผม
ถูก
ตาย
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 ใครตาย
ตาย
เจ็บ
โอ้ตาย
แบงค์ตาย
อืม นัดเดียว
อะไรนะ